สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดู ไม้ที่อีกสักพักหนึ่งชื่อจริงๆแท้ๆของเขาอาจจะถูกลบเลือนหายไปกับกาลเวลาเราก็เลยอยากจะบันทึกชื่อจริงๆของเขานะคะ ต้นนี้คือว่านตะขาบหรือว่านตีนตะขาบค่ะ ที่ตอนนี้พวก บรรดา นักสร้าง ชื่อทั้งหลาย ก็เอามาตั้งชื่อเป็นบันไดสวรรค์บันไดเทวดาอะไรกันต่างๆนานาเนาะฟังเราก็รำคาญหัวใจเหลือเกิน แต่ว่าใครจะไป ขวางเส้นทางของคนพวกนี้ได้ก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ยังไงเราก็คงขอเรียกว่าตีนตะขาบหรือว่านตะขาบเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่ามันมีความชัดของเขาอยู่ในทีอยู่แล้วหนึ่งก็คือเป็นว่านที่มี หรือต้นไม้ที่มีลักษณะเหมือนตะขาบมากๆสองก็คือ สรรพคุณของเขาก็แก้พิษตะขาบ ซึ่งมันก็ควรจะมีชื่อนี้แหละ เพื่อให้มันมีความชัดเจนเนาะ เพราะเขาเป็นทั้งไม้ประดับและเป็นทั้งสมุนไพร คือทุกๆบ้านก็ควรจะปลูกเอาไว้อยู่แล้ว เพื่อเป็นยาสามัญประจำบ้าน อย่าลืมว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือคนจะอยู่ในเมืองในอะไรแค่ไหนนะคะ โอกาสที่จะโดนแมงป่องโดนตะขาบต่อยมันเกิดขึ้นได้ทุกวันแหละ เพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ควรมีต้นเนี้ย เอาไว้ติดบ้านไว้ แต่ต้นเนี้ยเขาจะเก๋หน่อยตรงที่ว่าเขาเป็นไม้ด่าง คือจริงๆเราเลี้ยงแค่ไม้เขียวธรรมดาก็พอนะคะ อย่างต้นในเล่มในหนังสือเนี่ยแหละ เลี้ยงไม้เขียวปกติก็พอเขาทำไซส์เล็กๆน่ารักมาเยอะ ก็ช่วยอุดหนุนแม่ค้ากันไป แต่ให้รู้ลึกๆ ไม่ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรเขาคือต้นว่านตะขาบหรือตีนตะขาบเนาะ อันนี้เราโชว์ในความเป็นไม้ด่าง เพราะก็เลี้ยงง่ายโตไวเหมือนกับไม้เขียวเลยค่ะ ใครไปเจอก็เก็บเอาไว้เนาะ ไม่ต้องถามที่ร้านนะคะ อันนี้ไม่มี <laughs> เก็บไว้ดูเล่นต้นเดียว น่ารักดีอะ สวย เราว่าเขาสวยอะ คือลำพังตีนตะขาบสีเขียวธรรมดาเราว่าเขาก็มีความเก๋ของเขาอยู่แล้วเนาะ พอมาเจอเป็นไม้ด่างนี้ยิ่งสวยเลยก็ไปอุดหนุนแม่ค้ากันนะคะ อ่ะ ลักษณะในหนังสือบรรยายเอาไว้ว่า เป็นไม้ประเภทเถาเลื้อย จริงๆเขาไม่เชิงว่าเป็นเถาเลื้อยหรอก แต่จะเลี้ยงไหม ก็เป็นไปได้อะ ไม้พุ่มล้อเลื้อยไป มีใบออกจากลำต้นด้านซ้ายและขวาตรงกันมองดูคล้ายๆตีนตะขาบแม้กระทั่ง ตัวว่านเองก็มองคล้ายๆกับตะขาบ เนาะ ง่ายๆ จบในตอน ทุกคนก็น่าจะรู้จักตะขาบดีก็คือเขามีตีนเยอะ แล้วไม้ต้นเนี้ยค่ะ เขามีลักษณะที่เหมือนตัวตะขาบ แล้วก็เหมือนกับตีนของตะขาบที่มีจำนวนมาก ประโยชน์เป็นที่น่าแปลกมากว่าว่านตะขาบนี้สามารถเอาต้นและใบสดๆมาตำให้แหลกผสมกับน้ำสุรามาพอกแก้พิษตะขาบ กัดต่อยได้อย่างดียิ่ง แม้กระทั่งพิษแมลงป่องก็สามารถบำบัดได้เช่นเดียวกัน อย่างสมมติว่าเด็กเล็กๆนะคะ นอนอยู่แล้วร้องขึ้นมากลางดึกอะ ก็ให้หารอยแผลได้เลยนะ เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกแมลงมีพิษต่างๆกัดต่อย และในกลางค่ำกลางคืนที่เราไม่รู้จะไปที่ไหนอะค่ะ มีว่านตะขาบเอาไว้สักต้นก็อุ่นใจ แต่เหล้าขาวเหล้าโรงทุกวันนี้เราไม่มีแล้วแหละ แต่คงไม่มีใครที่ไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ เพราะในสถานการณ์แบบนี้แอลกอฮอล์กลายเป็นปัจจัยที่ 6 ปัจจัยที่ 7 ของชีวิตคนไปแล้ว ร่วมกับหน้ากากอนามัยที่ไม่มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เอาแอลกอฮอล์ที่เรามีอะค่ะ กับต้นของว่านตะขาบเนี่ยตำให้แหลกเลย แล้วก็เอามาโปะมาทา ก็จะแก้พิษของตะขาบหรือแมลงป่องหรือสัตว์มีพิษต่อยกัดได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วน้ำยานี้ยังสามารถเอาไปหยอดหูเพื่อป้องกันและแก้โรคหูน้ำหนวกได้อย่างชะงัดอีกด้วย วิธีปลูกคงไม่ต้องบอกเนาะเราว่ามันไม่ได้ใช้การวิธีอะไรมากมาย คือปลูกยังไงก็ขึ้นปลูกยังไงก็งาม ลืมรดน้ำอาทิตย์หนึ่งรดน้ำสักครั้งหนึ่งเขาก็ยังอยู่อ่ะ เป็นไม้ที่ทนมากไม่ต้องดูแลอะไรเลย มีความสวยความแปลกแล้วมีความทน ครบองค์ประกอบของการปลูกเลี้ยงเป็นอย่างยิ่ง และรู้สึกตอนหลังมาทำเป็นไม้ฟอกอากาศ แต่เราไม่รู้เรื่องสรรพคุณการฟอกอากาศเนาะว่าดีมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้นะคะ เขาพูดถึงสรรพคุณพิเศษ นอกจากเอาใบสดและต้นตำกับน้ำสุราเพื่อแก้พิษตะขาบอะไรแมลงป่องแล้วยังเอากากที่เหลือมาพอกบริเวณที่ฟกช้ำดำเขียว เนื่องจากโดนอัดโดนกระแทกหรืออาการขัดยอกเคล็ดตามข้อหรือตามอวัยวะต่างๆในร่างกาย เพื่อบำบัดอาการทั้งนั้นให้สิ้นไปแสดงว่าแก้เคล็ดขัดยอกก็ได้ แก้ปวดเมื่อยก็ได้ นอกจากสรรพคุณทางยาแล้วยังเป็นไม้ประดับได้ ตามควรเขาใช้คำว่าตามควรอีกด้วย โดยตั้งไว้ในที่ร่มหรือตามมุมต่างๆในบ้านได้อย่างวิเศษ จะหาดูได้จากบ้านหรือจากตึกแถวทั่วๆไป และที่ร้านขายเครื่องยาสดของชาวจีนในย่านเยาวราชเห็นไหมคะ เป็นเครื่องยาจีนที่คนจีนเขาไม่ขาดเลย เขาจะต้องมีติดบ้านเอาไว้ ชื่อเรียกตามแต่ละท้องถิ่น ว่านตีนตะขาบ ต้นตีนตะขาบ ตะขาบ ต้นถอนพิษตะขาบ และชื่อใหม่ล่าสุดคือบันไดสวรรค์เนาะ พูดแล้วเซ็ง ค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอฝากเรื่องของว่านตะขาบไม้แสนสวยแสนน่ารักที่มีความแปลกประหลาดในความเหมือนกันของธรรมชาติระหว่างพืชกับสัตว์แถมยังมีสรรพคุณแก้พิษสัตว์ตัวที่เขาเหมือนด้วย นะคะ ก็คือพิษของตะขาบไว้เพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ